ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แห่งความรักกันแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดถึงดอกไม้นั่นก็คือดอกกุหลาบ จริงๆแล้วเนี่ยโหลเนี่ยราคาแพงๆนะคะ แต่วันนี้จะพาไปเปิดมุมมองกับอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ ธุรกิจหาคู่ออนไลน์ หรือว่าบริษัทที่เขารับจัดหาคู่ให้ณวันนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรยังได้รับการตอบรับดีหรือเปล่า แล้วก็เชื่อถือได้หรือเปล่า แล้วจะพาไปติดตามบริษัทหาคู่มืออาชีพกันค่ะ
สภาพสังคมของหนุ่มสาวในวัยทำงานปัจจุบันมักทุ่มเทเวลาการทำงานเพื่อหวังความก้าวหน้าในอาชีพและร่ำรวยทำให้หลายคนไม่มีเวลาไปสานสัมพันธ์ หรือไม่อยากที่จะเสียเวลาในการศึกษาดูใจกับอีกฝ่าย เพราะกว่าที่จะรู้นิสัย รูปแบบการใช้ชีวิต และความชอบต่างๆ ก็ต้องใช้เวลายาวนานพอสมควร ยิ่งถ้าในที่สุดแล้วกลับพบว่าไม่สามารถเข้ากันได้ นั่นย่อมเป็นทั้งการเสียเวลาเสียโอกาสและเสียความรู้สึกดังนั้นหลายคนจึงเลือกใช้บริการเส้นทางลัด คือบริษัทจัดหาคู่ในการเลือกเฟ้นข้อมูลพื้นฐานเหล่านั้นที่ใกล้เคียงกับความต้องการไว้ในขั้นตอนหนึ่งก่อน เพื่อที่จะได้พบคนที่ใช่ได้รวดเร็วมากขึ้น ไม่น่าเชื่อว่าจะส่งผลให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ธุรกิจจัดหาคู่มีมูลค่าพุ่งสูงไปกว่า ห้าพัน ล้านบาทแล้ว ทั้งๆที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้เคยสำรวจไว้ ขณะนั้นยังมีมูลค่าการตลาดเพียง สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าออฟไลน์นะคะกับออนไลน์นะคะออฟไลน์ในที่นี้ค่ะก็คือเวลาที่เรามีหน้าร้านนะคะแล้วก็มีคนเข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็จับ match คู่ให้โดยที่มี consultant นะคะคอยให้บริการเป็นเป็นรายละเอียดลงไปนะคะแต่ส่วนออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นในกรณีที่ ลูกค้าค่ะไม่ต้องเข้ามาที่ที่ออฟฟิศแล้วก็สามารถกดหาเลือกคู่เดทในในมือถือหรือว่าในหน้าจอคอมได้เลยนะคะพูดถึงความต้องการการหาคู่แล้วมันก็ทั้งปีอะค่ะแล้วก็มันก็มีแนวโน้มโตขึ้นทุกปีด้วยเพราะว่าคนโสดเนี่ยก็คือมันก็มีมากขึ้นทุกปีนะคะไม่ว่ามันไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนหรือว่า ความต้องการก็ตามอะค่ะ
ขอแบบผู้ชายตี๋ๆหน่อยได้ปะคะ ไม่ต้องขำมาก ฐานะมั่นคง ชอบเลี้ยงสัตว์ รักเด็ก ชอบปลูกต้นไม้ รักครอบครัว
MeetNLunch เรามีฐานข้อมูลเยอะ
ในการสุ่มสำรวจการสอบถามความเห็นคนไทยที่ใช้อินเทอร์เน็ตที่มีประสบการณ์ด้านความรักผ่านทางโซเชียลมีเดีย แอปพลิเคชัน หรือเว็บหาคู่ต่างๆ โดยบริษัทหาคู่ชั้นนำอย่าง MeetNLunch ได้สอบถามความเห็นเกี่ยวกับความรักในหลากหลายรูปแบบ จากกลุ่มคนที่ใช้โซเชียลมีเดียและเล่นอินเทอร์เน็ตมากกว่า หก ชั่วโมงต่อวัน ก็พบว่าเรื่องราวของบริษัทจัดหาคู่นั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ขั้นตอนในการหาคู่รูปแบบใหม่ได้แก่ หนึ่ง นัดพบและพูดคุย ติดต่อเพื่อขอเก็บข้อมูลคู่เดทที่ตรงกับความต้องการของคุณ สอง ตรวจสอบข้อมูล สถานภาพทางการสมรสและประวัติ โดยมีเอกสารยืนยันเพื่อความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม คัดเลือกคู่เดทที่เหมาะสม สี่ นัดวันออกเดท ห้า ทำการออกเดท หก ติดตามประเมินผล
ในแต่ละวันนะคะเรามีคนสมัครมาประมาณสองร้อยกว่าคนนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะเขาก็จะต้องคัดกรองมาอีกทีนึงเพื่อที่จะเชิญเข้ามาสัมภาษณ์ที่บริษัทซึ่งวันหนึ่งเราก็จะเชิญเข้ามาสัมภาษณ์ประมาณสิบคนนะคะแล้วก็ในแต่ละอาทิตย์นะคะก็จะมีคู่เดทออกประมาณห้าสิบคู่ต่ออาทิตย์นะคะเอ่อออกไปกินข้าวกันแล้วก็เราแนะนำให้ให้ได้เจอกันหรือว่าช่วงวันวาเลนไทน์เองค่ะเราก็มีจัด speed date ซึ่งบัตรก็ขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่สองเดือนก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็มีคู่ออกประมาณสามสิบกว่าคู่ค่ะในวันวาเลนไทน์
ผู้บริหาร MeetNLunch บอกว่าธุรกิจนี้เกิดขึ้นมาจากความต้องการที่จะตอบแทนสังคมไทย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ด้วยการใช้ความสามารถด้านการวิเคราะห์ความเหมาะสมของบุคคล หรือ matchmaking skill เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ซึ่งหลังจากได้อ่านงานวิจัยและค้นพบว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังเป็นโสด ด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจัยต่างๆไม่เอื้ออำนวย ขาดความสุขที่จะเติมเต็มในชีวิต จึงมองเห็นช่องทางและอยากจะสร้างโอกาสให้ทุกคนได้มีโอกาสพบเจอกับเนื้อคู่ หรือบุคคลที่เหมาะสมจะเป็นแฟน เป็นคู่เดท หรือคู่ชีวิต ด้วยการนัดหมายให้คนเหล่านั้นออกเดทกันในบรรยากาศที่มีความปลอดภัยเป็นกันเอง และพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลงตัวในทุกๆด้าน แรกเริ่มเดิมทีบริษัทจะต้องพบเจออุปสรรคในการปรับเปลี่ยนทัศนคติด้านลบของคนในสังคมไทย เกี่ยวกับธุรกิจจัดหาคู่หรือหาแฟน แต่อย่างไรก็ตาม เทคนิคด้วยการ matchmaking อันทันสมัยและจริงใจกับทุกฝ่าย รวมถึงขั้นตอนในการคัดเลือกสมาชิกทั้งชายและหญิง ก็ทำให้ชื่อเสียงของบริษัทนั้นได้รับการยอมรับมากขึ้น ทางบริษัทยังมีโอกาสขยายบริการ matchmaking ออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกก็กลายเป็นศูนย์กลางทักษะในด้านการจัดหาคู่ และต้องการให้เป็น Bangkok Dating Hub หรือศูนย์กลางการหาคู่ของประเทศไทย มีจำนวนสมาชิกทั้งในและต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จวบจนถึงปัจจุบัน
คนส่วนมากค่ะก็จะได้ยินเกี่ยวกับบริษัทนี้จากทางเพื่อนนะคะหรือว่าจากสื่อต่างๆเสร็จแล้วเขาก็จะเข้ามาดูข้อมูลแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเรียนเชิญเข้ามาถ้าเกิดว่าเขาตรงกับ criteria ที่เราตั้งไว้อย่างเช่นว่าเขาโสดอยู่นะคะแล้วก็มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็เรียนจบปริญญาตรีขึ้นไปนะคะหลังจากที่เขาเข้ามาพูดคุยอะค่ะเราก็จะดูความต้องการของลูกค้าว่า เขาอยากจะเจอคนแบบไหนและโปรไฟล์เขาเป็นแบบไหนบ้างนะคะถ้าเกิดว่า เขาความต้องการเราสามารถหาได้ค่ะ เขาก็จะเราก็จะสัมภาษณ์เชิงลึกเชิงจิตวิทยานะคะว่า เขาเหมาะกับคนแบบไหน เสร็จแล้วเราก็จะนำเอกสารเขาอะค่ะมาสกรีนข้อมูลเพื่อเช็คว่าเขาเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะคะ อย่างเช่นสถานภาพการแต่งงานเป็นต้น หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ matchmaker เขาก็จะทำการ match คู่ให้นะคะ โดยที่เล่าโปรไฟล์ให้ทั้งสองฝั่งฟัง ถ้าเกิดว่าเขาโอเคกันเนี้ยเราก็ค่อยนัดออกเดทให้นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีการโทรไปสอบถามว่าชอบคนที่เราเลือกให้ไหม ถ้าชอบก็เราก็จะแนะนำเทคนิคในการที่จะประคองรักให้ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นอีกเนี่ยก็สามารถที่จะขอเดทเพิ่มได้ค่ะ
และขณะนี้สังคมไทยให้การยอมรับธุรกิจจัดหาคู่มากขึ้นกว่าในอดีตมาก ซึ่งคาดว่าในอีก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า ธุรกิจจัดหาคู่ไทยก็คงจะไม่ต่างกับประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา ยกตัวอย่างสาวเกาหลีทุกวันนี้พอเรียนจบนอก ก็จะนำประวัติการศึกษาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญต่างๆของตัวเองไปตระเวนหางานทำ หรือสมัครงานทิ้งไว้ตามเว็บไซต์รับสมัครงานต่างๆ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่มักจะทำควบคู่กัน คือการนำเอกสารหลักฐานเหล่านั้นไปฝากทิ้งไว้ที่บริษัทจัดหาคู่ด้วย และเป็นเรื่องปกติของสังคมเกาหลี ญี่ปุ่นที่ให้การยอมรับ ตัวแทนจากบริษัทหาคู่บางแห่งก็สะท้อนภาพในสหรัฐอเมริกา ว่าธุรกิจนี้บูมมาก มีมูลค่าธุรกิจสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีบริษัทที่ทำธุรกิจจัดหาคู่ทั่วประเทศกว่า ห้าพัน บริษัท ในแต่ละมลรัฐมีบริษัทจัดหาคู่ไม่ต่ำกว่าร้อยบริษัท ขณะที่ประเทศไทยปัจจุบันมีบริษัทจัดหาคู่ที่จริงจังและน่าเชื่อถือไม่ถึง สิบ บริษัท
มีอยู่คู่หนึ่งที่นิกกี้เคยทำงานด้วยค่ะผู้หญิงเป็นแพทย์นะคะ เป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลชื่อดังเหมือนกัน ส่วนผู้ชายทำงานในบริษัทไอทีนะคะ ทั้งคู่ได้แต่งงานกันแล้วก็ได้ add นิกกี้เป็นเพื่อนใน Facebook นิกกี้ก็เลยเห็นว่าเขาได้มีลูกกันด้วยนะคะ เพิ่งมีน้องผู้ชายไปเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็ตัว ทางฝ่ายหญิงเองอะค่ะก็แนะนำน้องสาวให้มาใช้บริการด้วยนะคะ ก็คือเหมือนเหมือนเป็นการบอกต่อค่ะ ถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จไป
อย่างไรก็ตามการใช้บริการบริษัทหาคู่ก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงน้อยกว่าการหาคู่เองทางออนไลน์ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดการถูกหลอกในรูปแบบที่คาดไม่ถึง โดยอาศัยความโลภและหน้าตาทางสังคมมาล่อใจ การถ่ายภาพแล้วนำไปแบล็กเมล์ในภายหลัง รวมถึงการถูกหลอกให้เสียใจ เสียเวลาเรื่องสถานะการแต่งงาน การคบซ้อน การโกหกเรื่องหน้าที่การงาน บางรายถูกหลอกจนแต่งงานมีลูก จึงรู้ความจริงว่าอีกฝ่ายนั้นโกหก บางรายเจอเชิดเงินขันหมากหนี โดยสิ่งเหล่านี้หากเกิดขึ้น ยังตามตัวคนร้ายได้ยาก เพราะส่วนใหญ่ข้อมูลที่มีมักจะไม่เป็นความจริง และเอาผิดได้ยากเนื่องจากผู้ให้ก็เต็มใจให้โดยเทคนิคของมิจฉาชีพก็คือการอาศัยความรักมาเป็นแรงกระตุ้นเพื่อต้มตุ๋นหลอกเงินให้เกิดความเสียหายตามมานั่นเอง
ตอนนี้คือจริงๆเราก็มองเอ่อเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ แล้วก็การออกนอกประเทศด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็มี partnership กับที่บริษัท คล้ายๆกันนะคะที่สิงคโปร์ซึ่งเขาก็มี พวกเทคโนโลยีอะค่ะแล้วก็มี Product ต่างๆที่เอามาเสริมอย่างเช่น Mock Up Date Mock Up Date คือการให้ลูกค้าทดลองออกเดทดูกับซ้อมกับ pitcher ค่ะซ้อมกับ matchmaker เพื่อที่จะดูว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหนสามารถปรับปรุงอะไรได้ไหมหรือเป็น Make Up Class หรือเป็น Personal Shopping สำหรับเป็นเสื้อผ้าที่ใช้ในการออกเดทโดยเฉพาะเพื่อที่จะได้ ช่วยเหลือให้เขาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นบริการ coaching เสริมพวกนี้ค่ะที่ซึ่งเราก็จะเอามาลงในเมืองไทยด้วย
บางคนบอกนะคะว่าถึงจะได้ดอกไม้ดีแต่ก็ไม่ดีเท่าได้คู่ดี เพราะฉะนั้นรายงานเมื่อสักครู่นี้เอามาให้ฟังให้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าบริษัทรับจัดหาคู่แบบมืออาชีพนั้นยังมีขึ้นอยู่กับที่ตัวของท่านแล้วล่ะค่ะว่าจะตาดีได้ตาร้ายเสียอย่างไร และที่สำคัญอย่าลืมใช้ใจใช้ความรู้สึกใช้สติให้รอบคอบด้วยนะคะ ในการจะหาคู่ในแต่ละครั้งค่ะ ส่วนวันนี้ต้องขอเวลาไปออกเดทกันนะคะ